ฮัลโหล ฮัลโหล ได้ยินไหม สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราก็จะมาเล่นเกม PUBG Mobile กันนะครับ กันนะคะ เราจะเล่นโหมดในแผนที่ซานฮอกนะ จะลงบูทแคมป์ แล้วก็ใครอยากเล่นด้วยเนี่ย ID เราสามารถแอดมาหาเราได้เลยนะคะ นี่จะคัดลอกไปไว้ที่คำอธิบายนะครับ เดี๋ยวเราจะเล่นโหมดซานฮอกกันเลย แผนที่ซานฮอกนะ เริ่มกันเลย วิ่งไปวิ่งมา ไม่รู้ว่าทีมจะลงด้วยไหมอะ เบอร์1กับเบอร์2จะลงด้วยไหมก็ไม่รู้ แต่ว่าเบอร์4รู้แล้วว่าไม่ลงครับ เบอร์1ก็จะน่าไม่ลงด้วยแล้วอะ เบอร์1แยกแล้ว ยังเหลือเบอร์2 เบอร์2ก็แยก งานนี้เราลุยคนเดียวเลยก็ได้ ไม่เป็นไรอะเนาะ ตายก็เล่นใหม่ จิบจิบว่า700โดดเลย ถึงพื้นแล้วมีกี่ตี้ก็ไม่รู้ ไว้ข้างหน้า2ตี้เลย งานนี้จิบจิบอะเป็นกองแน่นอนเลย <laughs> 2ตี้นะคะ เห็น2ตี้ อุ้ยไม่ใช่แล้ว 3ตี้ ส่วนเราอะจะลงโกดัง3นี่แหละ น่าจะไม่มีคนลงมั้ง เก็บของ เก็บของ หาปืนค่ะ ไม่ใช่หาเกาะ เฮ้ย เกาะก็สำคัญ หาปืนค่ะ ปืนหายไปไหนหมด งานนี้เล่นลูกสอง คุณปืนคะ ใช้ปืน M7 ก็ได้ แล้วก็ปืน UMP เก็บ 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 ออกไปฟาร์มข้างนอกก่อน น่าจะไม่มีคนลงแหละ น่าจะบ่มีใครลงเนาะ เก็บของ เก็บเครื่อง อยากได้คุณ M4 นี่เก็บลูกเขียวปะไว้แล้ววะนี่ไง M4 ของโปรด ทิ้งกระสุน M7 แล้ว <laughs> เก็บบ่ทัน <laughs> ช่างมัน เดี๋ยวเขาค่อยเข้าบูทแคมป์เนาะ ฟาร์มแป๊บหนึ่ง ดูก่อนว่าคนมันอยู่ตรงไหน อุ๊ยโผล่ให้เขาเห็นแล้ว อ๋อย เห็นแล้วหัวพวกมันน่ะ อยู่ไกลมาก อยู่ที่ตึกวาย 2 ตัว เดี๋ยวเราจะเข้าโกดัง2เลยนะ ไม่มีเข้าโกดัง2เลยดีกว่า หลบก่อน เดี๋ยวก็โดนยิง มันล่วงแล้วก็ต้องวิ่งเข้าไปเลย วิ่งเข้าไป อุ๊ยอุ๊ยใครยิงอ่ะ อุ๊ย เอ้ย มึงยิงใช่ไหม นี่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 ยิงไม่โดนหมด <laughs> นี่กลัวเลย กลับไปเลยมึง ฉันจะเข้าโกดัง งานนี้มันโล่งเกินอ่ะ ต้องหาที่ซ่อนก่อน อุ้ย โอ๊ย เจ็บ โอ๊ย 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 วิ่งกับวิ่ง วิ่ง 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 เปิดประตูแล้วก็ไปหลบ ชุบเลือดก่อน เดี๋ยวไม่ทันการ เสียงรอยเท้าใกล้ๆอ่ะ น่ากลัวจังเลยอ่ะ เล่นคนเดียวด้วย เดี๋ยวจะเป็นกล่อง กินน้ำก่อนเด้อค่ะ เจอคนแล้ว เตรียมตัวยิงเลย นี่ไง ยิงเลยพวกเรา ยิง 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 ไม่โดน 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 โอ้ย เพื่อนเบอร์4เขาเข้ามาแล้ว เอาหายตัว เดี๋ยวก่อนเตอร์ จะขึ้นไปข้างบนก่อนเตอร์ กระสุน M4 ก็ไม่มีเหลือแค่41นัด เบอร์4เข้ามาแล้ว อุ๊ย ตกใจจังเลยอ่ะ เบอร์4เขาเข้าแล้ว เราจะไปทางไหน อุ๊ย คน โอ๊ย อะไรวะ ทำไมเราเล่นช้าจังเลยอ่ะ โถ่เอ้ย นี่ เห็นไหมเราเล่นกากขนาดไหนอ่ะ อุ๊ย อุ๊ย อะไรวะเนี่ย กูยิงไม่โดนเลย โถ่เอ้ย อะไรเนี่ยมือของฉันเนี่ย ทำไม ทำไม โอ้ เมื่อกี้ถ้าเรายิงดีอ่ะ น็อก3ไปเลยอ่ะ น่าจะตายหมดตี้เลยอ่ะ เสียดายมาก อะไรวะ เมื่อกี้เนี่ย โถ่เอ้ย เจ็บใจจังเลย ถ้าเรายิงดีเขาตายหมดเลยนะเมื่อกี้ แบบพวกเขาไม่เห็นเราอะเรายิงคนเดียวเลยอะ ทำไมอะมือทำไมมือฉันเป็นอย่างนี้ เปลี่ยนปืนก่อน M4 ไม่มีกระสุน ดักอยู่นี่แหละ ไม่ต้องไปไหน คนขี้กลัว ไหนเธอจะมาไหมเนี่ย โอ้ยมาแล้ว วิ่งไปอ่ะ มันเจอมันน่าจะดักไปทางหลังเรา <laughs> ตายแน่ๆตายแน่ๆอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยเอา ตายอีกละ เดี๋ยวเริ่มเล่นใหม่นะคะ นี่เราก็เริ่มแมตช์ใหม่มาแล้วนะคะ เสียงคืออะไรอ่ะ จะมีคนลงด้วยไหมก็ไม่รู้นะ รอบเนี้ยเขาก็ยังติดตามอยู่เลย ทำไมเสียง โอ้ยเจ็บสมอง ทีมลงด้วยนะรอบเนี้ย รอบนี้ทีมลงด้วยอ่ะ รอบนี้ทีมลงด้วย แต่ว่าตายยกตี้เลย <laughs> เกมดูนะ ตายยกตี้แน่นอน ถึงพื้นเราจะมีกี่ตี้เนาะ โหเยอะจังเลย อะไรเนี่ย ทำไมพวกเขาไม่ไปลงที่อื่นบ้างอะมาลงแต่บูทแคมป์อะไม่เข้าใจจริงๆ นี่ปืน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  โอ้ยปืน เฮ้ยอย่าเปลี่ยนโอ้ยโอ้ยผิดปืนแล้ว คนเหรอ คน โอ้ยไม่โดนอะ <laughs> เปลี่ยนปืนก่อน ฉากลูกนะคะ ชาร์จลูกนะคะ เก็บปืน ไม่ใช่ปืน F4 ดิดา อุ้ยเก็บระเบิดด้วย เอาไว้เผื่อ นะ นี่ไงน้ำกล่อง อุ้ยเหมือนเจอคน นี่ไงคน มีคนเปิดประตูด้วย โดนไหมโดนไหมโดนไหมไม่โดน โดน โดนไปนิดหนึ่งนะคะ ไม่เป็นไร น่าจะ15นี่แหละ เมื่อกี้เห็นคนโดดลงข้างล่าง เบอร์4ล้ม ตาย เบอร์4ตายให้คนไทยอะ <laughs> เบอร์1ก็ล้ม อะไรเนี่ย ทำไม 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 ฉันจะไปดักยิงก่อน ฉันก็จะเป็นคนล้มคนที่3เอาเบอร์1ก็ตายแล้ว ก็ยังไม่ตายเบอร์1นี่โดนไป โดนไป โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยเจ็บ เจ็บ เบอร์1เมื่อกี้เลือดลดเนาะ ยังไม่ตาย เอา ระวังล้มนะคะเบอร์2นั่นไงนั่นไงเบาแล้วเบาแล้วบ่ทันสุดความ กินน้ำก่อนเดี๋ยวค่อยช่วย โอ้ไม่มีสโคปอ่ะ ถ้ามีสโคปเนาะ ดูสิคนวิ่งไปวิ่งมา ไม่มีสโคปเลย เมื่อกี้ก็มีสโคปเนาะ
I need a scope.
ทั้ง3 ตัวเขาไม่เห็นเราเรายังยิงไม่ได้เลย เรายังยิงพวกเขาไม่ได้เลยอะกากชิบหาย หาคนแบกอยู่นะคะ มีไหมคน มีไหม มีไหม เราเป็นสายที่ชอบดักมาก ชอบแบบซุ่ม ทำไมมันโดนไปแต่นัดเดียวเองอะ เสียดหูพวกศัตรูเอง เจ็บใจจังเลย ไม่มีใครเลย วิ่งต่อหาสโคปก่อน คนหนึ่งล้มตาย นั่นไง โดนไปนัดหนึ่งก็ล้ม นั่นไงพวกเขาก็ยิงกันอย่างสะใจเลย ไปหาสโคปแป๊บนะโอ้ยมีคนมา ตายเถอะไอศัตรูมึง นี่ยิงไม่โดนฉันหรอก เอ้ยเบอร์2จะมาแย่งของ M4 มาแล้ว เอาระเบิดด้วย กินน้ำก่อน ไม่มีแล้วค่ะ แล้วคนมันก็จะดักกับเราอยู่
Marked a location.
อันนี้เราเล่นเหมือนบอทครับทุกคน ฝึกเล่นอยู่ค่ะ ถ้าใคร หาคนแบกอยู่นะ ถ้าใครแบบ อยากเล่นกับเราก็สามารถเอา ID แอดมาหาเราได้นะคะ เขาเป็นคนลาวด้วยค่ะ แต่พูดไทยนะคะ โอ้ยมีปืนอันนี้ด้วย เปลี่ยนปืนก่อน เดี๋ยวฉันจะพาเธอไปเป็นกล่องนะคุณเบอร์2เก็บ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  ไม่เจอคนเลยอะ แล้วคนเมื่อกี้หายไปไหนแล้วอ่ะ หาไม่เจอแล้วอ่ะ คนเมื่อกี้หายตัวแล้วเหรอ ตกอีกแล้ว เฮ้ย ข้างหลังจะยิงฉัน หืม เขาน่าจะอ้อมมาแล้วมั้ง ก็ไม่รู้เหมือนกัน อุ้ย ได้ยินเสียงเท้า อุ้ย ตีนแวบแวบ เอาระเบิดก่อน เฮ้ย โอ้ย เกือบตาย โอ้ย ออกมาทำไมเนี่ย โอ้ มือฉัน เบอร์สอง สอง ตาย ตายแล้วค่ะทุกคน โอเคนะคะ ไม่ได้กินไก่ค่ะ -5 อีกค่ะ จบคลิปแค่นี้นะคะ สำหรับใครที่เล่นเก่งๆก็มาแบกเราด้วยนะ เราเล่นไม่เก่งเลยอะ เราอยากกินไก่บ้างอะ ตั้งแต่เล่นมานี่ไม่เคยกินไก่เลยสักตา